มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
คุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญของเวลาคือเราหยิบยืมใครก็ไม่ได้ มันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป รักใครก็ให้กันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาจึงสำคัญครับ
ตลอดชีวิตของเราที่ผ่านมา เราเรียนรู้แค่ว่าชีวิตฉันเนี่ยฉันต้องวิ่งไขว่คว้าความสุข แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราถ้าเราวิ่งไขว่คว้าความสุขเนี่ยสิ่งที่มันจะได้ก็คือทุกข์เป็นของแถม
รายการคนตัวเบาวันนี้ครูพศินจะมาย้ำกับพวกเรานะครับว่าเราทุกคนมีเวลาจำกัด เราจะใช้มันอย่างไร เราใช้เวลาเพื่อวิ่งหาความสุข แต่เราก็ต้องได้ความทุกข์แถมมาด้วย เรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งธรรมดาที่เราต้องเจอกัน เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้กันอย่างตั้งใจ เพื่อที่เราจะได้ใช้เวลาทุกวินาทีให้มีคุณค่าสูงสุดกันดีไหมครับ
เพราะชีวิตมันก็มีแค่นี้แหละ มีวันดีๆ มีวันไม่ดี วันดีๆเขาก็อยู่กับมัน แล้วก็เห็นว่าเอออย่าไปยึดติดนะ เพราะเดี๋ยววันดีๆก็ผ่านไป เวลาเขาอยู่กับวันไม่ดี เขาก็ไม่ได้รู้สึกแย่มาก เพราะว่าอย่างน้อยไอ้วันที่มันไม่ดีมันทำให้เขาเรียนรู้ อันนี้ครับคือข้อดี ซึ่งสิ่งนี้ต้องฝึกซ้ำๆ แล้วก็ทุกอย่างที่เราฝึกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวศรัทธา ความเชื่อ เชื่อในคุณงามความดี ตัวทาน การแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น ตัวศีล การควบคุมความประพฤติและคำพูดของเรา ไม่ให้เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ตัวสมาธิ การที่มีจิต เป็นอุเบกขา จิตที่สงบ จิตที่ผ่อนคลายแบบนี้ครับ หรือตัวปัญญาการรู้เห็นตามจริงพวกนี้ เราฝึกทั้งหลายพวกนี้ นำไปสู่การเห็นว่า ตกลงแล้วเนี่ยครับ ทุกอย่างมันมีปรากฏการณ์ที่มามาไปไป มีเกิดมีดับ มีได้มามีเสียไป เป็นเรื่องปกติ มันจะเห็นธรรมชาติทั้งสองด้านนะครับ แต่ถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในระบบที่เลือกด้านใดด้านหนึ่ง อันเนี้ยหนึ่งคือเราจะมีความทุกข์ สองเราจะมีเป็นกลายเป็นคนที่โง่เขลาในทางธรรม คือเราเลือกด้านใดด้านหนึ่ง ทั้งทั้งที่ธรรมชาติของมันน่ะสองอย่างอ่ะมันมาพร้อมกัน ที่จริงในทางธรรมที่แท้จริงเนี่ยครับ ชีวิตเนี่ย มันไม่มีวันดีๆ แล้วก็ไม่มีวันแย่ๆ มันมีแต่วันธรรมดาธรรมดา มันไม่มีเรื่องดีเรื่องแย่ มันมีแต่เรื่องธรรมดา ถ้าวันหนึ่งเราเจ็บป่วย มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี แต่มันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นของที่ผูกติดมากับชีวิตอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะอยากได้หรือไม่อยากได้ แต่เราต้องได้มัน เพราะฉะนั้นมุมมองมันจะไม่เหมือนกันครับ ถ้าคนคนหนึ่งเขาใช้ชีวิตเนี่ย เขารู้อยู่เสมอแก่ใจว่าทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดา เวลาเขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะไม่ได้คิดว่าโห ตัวฉันนี่เก่งจังเลย เขาจะคิดว่าเออมันเป็นธรรมดา วันที่เขาล้มเหลวเขาก็ไม่โทษตัวเองเกินไป เขาก็รู้ว่ามันเป็นแค่สภาวะหนึ่งหนึ่ง ซึ่งมันก็จะเคลื่อนผ่านในที่สุด แต่เราอยู่ในกระแสทั้งโลกนะครับ ทั้งโลกสอนให้เราว่ามันจะต้องมีดีกับมีไม่ดี สิ่งที่ดีเราก็จะต้องรักษามันไว้สิ สิ่งที่ไม่ดีเราก็ต้องพยายามที่จะกำจัดมันออกไป เราก็จึงอยู่ในโลกที่มันเป็นกับ เหมือนกับเราวิ่งไปแค่ไหนมันก็วนมาที่เดิมอะ เพราะที่จริงแล้วถ้าเราพูดในแง่ของธรรมะแท้ๆเนี่ยครับ เรามีความทุกข์ก็เพราะเราชอบความสุขนี่แหละ มันก็คือสองอย่าง ทันทีที่เรามีความทุกข์ เราก็จะรู้สึกทุกข์มากขึ้น เพราะเราไปเทียบกับความสุขถูกไหมครับ แต่คำถามก็คือ เอ๊ะ ถ้าเรามีความสุขตลอด ความสุขมันก็จะไม่ใช่ความสุข อีกต่อไป ถูกไหม เพราะมันมีความสุขตลอด แล้วคุณก็จะเบื่อ ลองจินตนาการดูสมมุติว่า สมมติว่าผมเป็นผู้วิเศษเนี่ย แล้วผมมี มีพรวิเศษอะ ผมเสกให้คุณมีความสุขตลอดไป คุณจะไม่รู้จักความทุกข์อีกเลย ตลอดชีวิตนี้ ถึงมีการเวียนว่ายตายเกิดอะไร คุณจะไม่รู้จักความทุกข์อีกเลย หรือชีวิตนี้คุณไม่รู้จักความทุกข์อีกเลย คุณไม่ คุณจะไม่เจอคนเลย คนสักคนหนึ่งที่ว่าคุณ ผมว่าแรกๆเราจะอยากได้ชีวิตแบบนี้ แต่ถ้าเราไปนั่งคิดนอนคิด เราจะ รู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า เพราะมันทำให้ชีวิตมันไม่มีความหมายถูกไหมครับ เออ เพราะฉะนั้นพอเราคิดอย่างเงี้ย เราจะเข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมมันจึงมีสิ่งนี้ล่ะ ทำไมมันจึงมีความมืดล่ะ เพราะมันก็ทำให้เราเห็นความสว่าง ถูกไหม ทำไมมันมีกลางวันล่ะ มันมีกลางคืนล่ะ แต่พอเราอยู่ในโลกที่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ความมืดก็ถูกทำให้เป็นตัวโกง ความสว่างก็ถูกทำให้เป็นฝั่งดี ทั้งที่สองอย่างอะ มันคืออันเดียวกัน ถ้าคุณรับคุณต้องรับสองอัน วิธีที่คุณจะพ้นไปจากสองอันคือคุณต้องวาง ทั้งความสุขและวางทั้งความทุกข์ ซึ่งอันนี้ครับมันเป็นสิ่งที่ โดย common sense แล้วเราไม่เคยเรียนรู้มันเลย ตลอดชีวิตของเราที่ผ่านมา เราเรียนรู้แค่ว่าชีวิตฉันเนี่ยฉันต้องวิ่งไขว่คว้าความสุข แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรา ถ้าเราวิ่งไขว่คว้าความสุขเนี่ยสิ่งที่มันจะได้ก็คือทุกข์เป็นของแถม แม้แต่คำพระพุทธองค์เนี่ย ท่านยัง ไม่หลีกเลี่ยงคำว่าความสุข เพราะเพราะเข้าใจว่าทุกคนแสวงหาความสุข แม้แต่คำว่านิพพานเนี่ยท่านยังต้องใช้คำว่าบรมสุข เพราะว่าทุกคนชอบความสุข แต่จริงๆคำว่านิพพานมันเป็นคำที่ มีความหมายมากกว่าคำว่าความสุข หรือแม้แต่คำว่าสงบเนี่ยเราลองดูคำว่าสงบกับคำว่าความสุขอะ เราคิดว่าอะไรมันมีค่ากว่ากัน แต่โลกเราถูกสอนว่าสุขมีค่ามากกว่าสงบ อ่าแต่จริงๆแล้วสงบ มันสูงกว่าสุข แต่พอเราพูดคำว่าสงบโลกเราชอบคำว่าความสุขมากเราต้องเติมว่าสงบสุข เพราะว่ายังไงเราต้องสุขให้ได้แต่เราอย่าลืมว่าพอสุขเสร็จปุ๊บมันก็ มันก็มีทุกข์ตามมา แต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสติปัญญาของคนแต่ละคน ชีวิตเราก็จะสอนเนี่ยครับสอนว่าสองอันนี้มันคู่กัน สอนไปเรื่อยๆถ้าเราเรียนรู้ได้เร็วเราจะค่อยๆละวาง แต่ถ้าเราเป็นคนที่เรียนรู้ได้ช้าหรือเราดื้อหน่อย เราก็จะผจญชีวิตไปเรื่อยๆจริงๆชีวิตสอนบทเรียนแค่บทเรียนเดียวนะครับ ตั้งแต่เราเกิดจนเราตายเนี่ยชีวิตสอนเรื่องเดียว สอนเรื่องว่าคุณเอาอะไรไปไม่ได้ คือทุกคนจะได้เหมือนกันคือได้ความไม่ได้ ที่สุดแล้วทุกคนได้ของอย่างเดียวกันของอย่างเดียวที่คุณจะได้คือความไม่ได้อะไรเลย ใครเรียนรู้สิ่งนี้ได้เร็ว คนนั้นก็จะมีความความทุกข์น้อยหน่อยความดิ้นรนน้อยหน่อย ใครเรียนรู้ได้สิ่งนี้ได้ได้ช้า เขาก็จะต้องมาเรียนซ้ำชั้น นึกออกไหมครับ จริงๆในคติพุทธการเวียนว่ายตายเกิดก็คือการซ้ำชั้นนี่แหละ แต่ถ้าเราไม่ได้เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเราก็อาจจะมองแค่ชีวิตนี้ก็ได้ ชีวิตนี้คุณจะเห็นว่าตั้งแต่เด็กคุณก็เรียนมาเรื่อยๆเรียนเรื่องนี้ เรียนเรื่องว่าสุดท้ายคุณเอาอะไรไปไม่ได้ ถ้าเราไปดูอย่างเพื่อนเนี่ยเพื่อนสนิทนี่เราใช้เพื่อนสนิทกันมาหลายคนนะครับ ตั้งแต่วัยเด็กจนเติบโตเนี่ยเราเปลี่ยนเพื่อนสนิทไปเรื่อยๆ เราเปลี่ยนของที่เราชอบ ของที่เราอยากได้ไปเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเราเรียนรู้มากเข้ามากเข้า ความต้องการจะน้อยลงเอง เวลาที่เราไปคุยกับคนที่มีอายุมากผ่านเวลามายาวนาน ถ้าเขาเป็นคนที่สังเกตชีวิตนะครับความต้องการเขาจะน้อย เพราะเขารู้ว่าสุดท้ายแล้วมัน มันเอาอะไรไปไม่ได้ความต้องการจะน้อย ภาพใหญ่คือเราเรียนรู้เรื่องนี้ เรียนรู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเรา ไม่ใช่ของเรา เราเรียนรู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ของของเรามันคืออากาศมันเหมือนกับว่าเรากำน้ำแข็งไว้ครับ กำแน่นเลย หวงมากเลยสุดท้ายมันละลาย เราแบมือเอ๊ะมันหายไปไหน อันนี้คือธรรมชาติของของทุกอย่างในโลก ไม่ว่าคุณจะกำมันคุณจะสร้างบ้านยิ่งใหญ่แค่ไหนมันก็คือค่อยๆพังไปเรื่อยๆ บางคนอาจจะบอกว่าฉันก็จะรักษามันไว้ตลอดแต่สุดท้ายคุณตายคุณก็รักษาไม่ได้อยู่ดี มันมีสองอย่างครับการที่เราครอบครองเนี่ยครอบครองเพื่อนับถอยหลังที่เราจะสูญเสียอันนี้คือถ้ามองทางธรรมนะครับ แต่เราถูกถูกถูกสอนเราอยู่ในอุดมคติของความเป็นนิรันดร์ เราอยู่ในอุดมคติของโลกที่มันเป็นยูโทเปีย โลกอุดมคติก็คือต้องรักษาสิ่งนี้ไว้ตลอด สัญญาต้องมีไว้ตลอด คำว่าตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยครับ เราอยู่ในโลกแบบนี้ ซึ่งอันนี้มันก็ ให้ความสุขกับเราได้ในระดับหนึ่ง พูดง่ายๆว่า ในทางธรรมเนี่ยสอนแล้วว่าความสุข อันเป็นนิรันดร์เนี่ยก็คืออันที่มันจะเกิดขึ้นแท้ๆเนี่ยคือการที่คุณฝึกฝนให้ตนเองเนี่ยลดทอนความปรารถนา จนถึงขั้นที่คุณไม่มีความปรารถนาสิ่งใดๆเลย เพราะคุณเข้าใจแล้วว่า คุณครอบครองอะไรไม่ได้ แล้วเมื่อนั้นน่ะคืออิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในทางโลกของเราเราสอนให้ไขว่คว้าความสำเร็จ ความสำเร็จก็คือเราได้ อะไรที่เราอยากได้เป็นบางอย่างไว้ชั่วขณะ แล้วสุดท้ายเราก็เสียมันไปอยู่ดี แต่เราก็สอนว่าเสียมันไปแล้วเราก็คว้าสิ่งใหม่ อย่างนี้ครับ ซึ่งถามว่ามันจำเป็นไหม มันก็มันก็จำเป็นในแง่หนึ่งต่อการดำรงชีวิต แต่พอถึงจุดหนึ่งมนุษย์คนมีการเติบโตทางจิตวิญญาณ เช่น ถ้าคุณคิดว่าคุณต้องแสวงหาความสำเร็จ คุณคิดในวัยหนุ่มสาวเนี่ย อันนี้ดี เพราะว่ามันทำให้ชีวิตเนี่ยมันมีทรัพย์ มันไม่ลำบาก ถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณอยู่ในวัยที่ ถึงเวลาต้องวาง แต่ว่าเรายังใช้ชุดความคิดลักษณะเดิมอยู่ ก็คือเราจะพูดง่ายๆเราเป็นเครื่องบินที่ถังน้ำมันใกล้หมดอะ แต่เรายังคิดว่าเราจะไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ เราไม่ได้คิดแบบลงสวยๆอย่างเงี้ยครับ มันก็จะ ถังน้ำมันก็จะไม่พอ แล้วสุดท้ายเครื่องบินก็ก็ตก เพราะว่าชีวิตมันมันมันมีเวลา จำกัด บางทีเราต้องการในสิ่งที่ไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงของเรา มันเป็นความต้องการของโลก แต่เราสับสนคิดว่านี่คือความต้องการของเรา ไอ้นั่นน่ะคือจุดเริ่มต้นของการดิ้นรน คือจริงๆแล้วมนุษย์ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะ ถ้ากลับเข้ามาตัวเองนะครับ แต่ถ้าเรากลับเข้ามาภายในเราไม่ได้ความต้องการเราจะเยอะ เพราะว่าโลกมันเต็มไปด้วย สังคมผู้คนถูกไหมครับ โลกขับเคลื่อนด้วยระบบเศรษฐกิจ เขาก็ต้องใส่ความต้องการให้เรามากเข้ามากเข้า ใครก็ตามที่กลับเข้ามาฟังเสียงตัวเองข้างในไม่ได้ ความต้องการเขาก็จะเยอะ เวลาที่คุณอยู่คนเดียวกับความเงียบเนี่ย ตอนแรกๆ ถ้าเราไม่คุ้นชินเนี่ย เราจะอยู่ไม่ได้ มันจะมีเรื่องกังวลวุ่นวายไปหมดเลย สมมติว่าเราถูกไปปล่อยไปปล่อยในเกาะร้างแห่งหนึ่ง แรกๆมันจะมีแต่เรื่องที่เราพะวง ทุกอย่าง เรื่องการงาน เรื่องครอบครัวอะไร แต่ถ้าเราออกมาไม่ได้ เราหนีจากความสงบไม่ได้ หนีจากการอยู่กับตัวเองไม่ได้เนี่ยครับ ต่อมาเราจะเริ่มตกผลึกแล้ว คือมันสงบขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เราจะเริ่มคิดได้แล้ว เฮ้ย อ๋อ เราต้องการสิ่งนี้สิ่งนี้ จริงๆ ความต้องการที่แท้จริงของเราคืออันนี้ พอมันเริ่มเข้ามาข้างในเนี่ยครับ สิ่งที่ต้องการเนี่ยมันจะถูกคัดกรองน้อยลง เราจะเริ่มเข้าใจว่าจริงๆ เราต้องการเรื่องความรัก ความเมตตาอาทร เราต้องการคนในครอบครัว เราต้องการที่จะให้อภัย เราต้องการความผ่อนคลายของชีวิต มันเริ่มเป็นความต้องการที่จริงมากขึ้น แต่ถ้าเรายังมีโอกาสที่อยู่กับความสงบได้มากเข้า สมมติว่าเรายังออกจากเกาะนั้นไม่ได้ ยังเรือยังไม่มารับ คราวนี้ความต้องการพวกนั้นน่ะก็จะหายไป มันจะเกิดความนิ่ง คือเราเลิกคิดแล้ว เราปล่อยวางความคิด คราวนี้มันจะเป็นความสงบแล้ว เราจะอยู่กับธรรมชาติได้มากขึ้น เห็นทะเลได้สวยขึ้น เราอยู่กับ การเดินบนชายหาด บนเกาะนั้นได้ เราอยู่กับต้นมะพร้าว อยู่กับต้นไม้ อยู่กับเสียงนกร้อง ไม่มีความคิดอีกต่อไป แต่ถ้านิ่งไปกว่านั้นอีกครับ เราเริ่มเห็นกระบวนการแล้ว ว่าสิ่งที่ผุดขึ้นในหัวของเรา มันเป็นแค่เรื่องชั่วคราว แต่ทีนี้เราอยู่ในโลกที่ เราสามารถที่จะหนีตัวเองได้ ด้วยเครื่องมือบางอย่างอยู่ตลอดเวลา มันเลยทำให้เราปอกลอกตัวเองไปไม่ถึง ข้างในสักที มันถึงอย่างมากก็ถึงแค่ในขั้นที่มันวุ่นวายเต็มไปหมด ว่าอยากได้อะไร อยากได้สิ่งนั้น อยากได้สิ่งนี้ เพราะว่าพอเราอยากได้สิ่งนั้น อยากได้สิ่งนี้ พอเราเริ่มสงบมากขึ้นมากขึ้น เรา อาจจะโทรหาเพื่อนออกไปข้างนอก เรา เราไม่อยู่กับตัวเอง พอเราไม่อยู่กับตัวเองนานพอเรา เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ชีวิตเราต้องการอะไร สิ่งที่มันอยู่ในตัวเรามันมีแต่สิ่งที่คนอื่นอยากให้เราต้องการ แล้วเราก็สับสนคิดว่าอันนั้นน่ะ คือสิ่งที่เราต้องการ คือลองคิดดูง่ายๆว่าเอ้ยมันเป็นไปได้ยังไงที่คน อยากได้อะไรเหมือนกันเลยทั้งโลกเลย คนมีอยู่ แปดพัน ล้านคนนะทุกคนชอบ ยี่ห้อนี้ ทั้งหมดเลยมันเป็นไปได้ยังไง ทุกคนชอบเพชรสีนี้ ทุกคนอยากอยู่บ้าน ในเมืองนี้ มันต้องไม่ใช่ความ มันต้องไม่ใช่ความอยากของเรา เพราะมนุษย์มันแตกต่างหลากหลายถูกไหมครับ เป็นไปได้ยังไงพอคนอายุถึงจุดหนึ่ง สะสมของบางอย่างเหมือนกัน พอถึงจุดหนึ่งถ้าคุณเป็นคนร่ำรวยคุณอยากมีที่ดินอยู่ต่างจังหวัด ทำไมมันอยากได้เหมือนกันหมดเลย ทำไมมัน แปดพัน ล้านคน ทำไมมันคิดอะไรคล้ายๆกัน ทำไมคนมองว่า สินค้ายี่ห้อนี้สวยเหมือนกันทุกคนโดยไม่ได้นัดหมาย มันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันอยู่ในตัวเรา มันมีทั้ง ความอยากของเราที่แท้จริง กับสิ่งที่เราไม่ได้อยาก แต่ว่าเราถูกป้อนโปรแกรม มาให้อยาก แล้วโปรแกรมอันเนี้ยที่ถูกป้อนเข้ามามันนานมาก มันนานมากจนเราแยกไม่ออกว่าตกลงเนี้ยอันนี้คือความอยากเราใช่ไหม แล้วเราก็สับสนคิดว่ามันเป็นความอยากของเรา ทีนี้พอเราสับสนว่าไอ้ความอยากอันเนี้ย จริงๆมันไม่ใช่ความอยากของเราหรอก มันเป็นความอยากของอะไรสักอย่างในโลกใบเนี้ยที่เอามาใส่เราครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราใช้ชีวิตที่มันเป็นของเราจริงๆ ไปตามความอยาก ที่มันไม่ใช่ความอยากของเราจริงๆนึกออกไหมครับ อันนั้นน่ะคือปัญหาใหญ่ คือคือเราเราไปหมดเปลืองเวลาทั้งหมดเลย ตั้งแต่เด็กจนโตเป็นวัยรุ่นจนแก่แล้ว พอแก่แล้วปุ๊บสิ่งที่เราทำคืออะไรเราใช้เวลาช่วงสุดท้าย ซึ่งมันเหลือน้อยมากๆเพื่อเติมเต็มความอยากของตัวเองแต่เราต้องพิจารณาชีวิต อย่างแท้จริง พิจารณาชีวิตคือหมายความว่า เราดูใจเราบ่อยๆเราดูอาการ พระพุทธองค์ท่านจึงให้เน้น ให้ชำเลืองมองดูจิตว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไร เราอยากได้อะไรเราเกิดความรู้สึกแบบไหนที่มันไหวอยู่ข้างในเรา พอเราดูบ่อยๆครับเราดูบ่อยๆเราจะเริ่มดูใจตัวเองเป็น ดูแรกๆเราดูไม่เป็น เราจะรู้สึกว่าให้ดูอะไรเดี๋ยวมันก็โกรธเดี๋ยวมันก็เบื่อเดี๋ยวมันก็เซ็งแล้วถ้าดูแล้วมันจะได้อะไรแต่ถ้าดูไปเรื่อยๆเราเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เราจะเริ่มไม่เอาอะไรอะไรกับความคิดตัวเอง เมื่อก่อนเราเห็นความคิดเราเป็นใหญ่ถ้าดีใจโอ้โหดีใจเต็มที่แต่พอเราเห็นตัวเองบ่อยๆเราจะเริ่มจับแพทเทิร์นบางอย่างได้ ว่าแบบนี้ตามันไปกระทบอันนี้มันเกิดเป็นความทรงจำมั่นหมายมันเกิดเป็นความรู้สึก จริงๆมันไม่มีอะไรแล้วพอเราเข้าใจตัวเองเนี่ยครับเราจะเห็นกิเลสตัวเอง เห็นว่าเรามีความโลภนะมีความโกรธนะมีความหลงนะแล้วเราจะเริ่มเข้าใจคนอื่น เพราะคนอื่นก็คล้ายๆเรา ไอ้ความโกรธเกลียดคนอื่นมันก็จะน้อยลง เพราะเราเห็นว่าในความโกรธเกลียดคนอื่นน่ะมันก็มีอยู่ในตัวเรา อันนี้ครับคือสิ่งที่สิ่งที่เราต้องทำ ทำเนี่ยทำตอนไหนคือทำควบคู่ ไปการทำมาหากินในชีวิตของเราครับ แล้วมันก็จะเกิดจุดสมดุล ในชีวิตของเรา
ผมชอบจังเลยครับที่คุณประสินบอกว่าทุกวันนี้เราทุกคนเนี่ยต่างวิ่งไล่ล่าเพื่อแสวงหาสิ่งที่ต้องการ ซึ่งมันเป็นความต้องการที่ไม่ใช่เป็นความจริง มันเป็นความต้องการที่โลกหลอกล่อให้เรารู้สึกว่าต้องการอยากมีอยากได้อยากนู่นอยากนี่ แล้วเป็นไงครับ เราก็ติดกับ เราก็ใช้เวลาวิ่งวุ่นทั้งนั้นจริงแล้ว เวลาทั้งหลายมันก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นเอง ไม่มีวันดีหรือวันแย่ ก็เป็นวันธรรมดาที่เกิดขึ้น ความเจ็บป่วยก็เป็นเรื่องที่ต้องมา มีสุขก็ต้องมีทุกข์ หมุนเวียนวิ่งกันไป เพราะฉะนั้นถ้าเรากลับมาที่ตัวเราเอง ทำให้ตัวเราเองเข้าใจกับความเป็นไปที่เป็นปกติเหล่านี้ ก็จะทำให้เรามีเวลาทุกเวลาที่เปี่ยมด้วยสติ แล้วก็สามารถที่จะนำชีวิตไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้เลยครับ เรื่องราวของเราทุกคนมีเวลาจำกัด ยังเหลืออีกหนึ่งตอนนะครับ ยังไงเรามาติดตามเรียนรู้กันไป อย่าลืมนะครับ วันนี้ขอย้ำอีกครั้งว่า ไม่ว่าอะไรจะผ่านเข้ามาในชีวิตเรา สุดท้ายเราก็เอาอะไรไปไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เวลาสอนเราอยู่เสมอนะครับ แต่เราเผลอที่จะไม่คิดถึงมันหรือเปล่า ขอบคุณคุณพระสินอินทวงศ์มาก ๆ เลยครับ ที่มาให้ปัญญาให้พวกเราได้เข้าใจความจริง เพื่อมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกัน ขอบคุณโลแลนเนเจอร์โค้ดครับแชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับต้น ๆ ของประเทศไทย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยโลแลนเนเจอร์โค้ดนะครับ วินาทีนี้เปลี่ยนกล่องใหม่เป็นสีสดใสขึ้นนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกัน และขอบคุณที่สุดเลยครับคุณผู้ชมทุก ๆ ท่านเลยครับ ที่ร่วมเรียนรู้เพื่อเข้าใจความจริง และเราจะได้เพิ่มพูนปัญญาและมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันครับ และพบกับผมอำนาจทัศนียกุลกับรายการคนตัวเบาได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code ปะปะระปา ปะปะระปา ปะระระปา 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 ปะระระระ ปะระระปา ปะระระปา คนตัวเบา
รหัสลับจากธรรมชาติ โลแลนเนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ดจากโลแลน
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย